การหารายได้ให้กับสภากาชาดไทยครับได้มีการรื้อฟื้นกีฬารักบี้ครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นกีฬาที่เล่นกันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าในช่วงระยะหลังๆเนี่ยด้วยสถานการณ์ต่างๆทำให้ความเสื่อมคลายของกีฬารักบี้มันลดน้อยถอยลงไปคราวนี้กลับมาอีกครั้งครับจัดงานรักบี้เพื่อระดมหารายได้ให้กับสภากาชาดไทยนะครับเป็นทีมรักบี้ของทหารตำรวจพบกับทีมรักบี้ของมหาประชาชนครับซึ่งบอกว่าการมารวมตัวกันของประชาชนในครั้งนี้เนี่ยเป็นระดับดาวดังของประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะครับณ ห้องประชุมชั้น 4 สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยครับพันตำรวจโทกุลทนประจวบเหมาะครับนายกสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับร่วมกับนายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยร่วมกันเป็นประธานแถลงข่าวครับการแข่งขันรักบี้ 15 คนประเพณีกาชาดไทยนะครับ ก็เป็นทีมรวมทหารตำรวจพบกับทีมรวมพลเรือนครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการจัดการแข่งขันก็เพื่อการกุศลนะครับแล้วก็ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันที่ 23 เมษายนนี้นะครับจะเกิดการแข่งขันที่สนามกีฬาแห่งชาติศุภชลาศัย รายได้ทุกบาททุกสตางค์ครับจะเข้าสู่สภากาชาดไทยนะครับแล้วก็มีแคมเปญบริจาคโลหิตเพื่อการกุศลอีกด้วย
ค่ะ
นี่ฮะเอากีฬาขึ้นนำนะครับและทุกคนที่มาดูกีฬามาลงแข่งขันมาเป็นผู้สนับสนุนรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายมอบให้กับสภากาชาดไทยนะครับแต่ถ้าจะพูดถึงการแข่งขันรักบี้ 15 คนประเพณีกาชาดไทยครั้งนี้นี่เป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปีเลยนะครับที่มีการรื้อฟื้นกันอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายเนี่ยจำได้ครับเมื่อปี
ค่ะ
2550 ปีนี้ปี 65 นะครับ 15 ปีซึ่งจัดที่สนามกีฬากองทัพบกเมื่อปี 50 นะครับแต่ว่าปีนี้กลับมาอีกครั้งจัดที่สนามศุภนะครับ พันตำรวจโทกุลทนประจวบเหมาะครับประมุขสมาคมรักบี้ไทยก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของการนำเอารักบี้ประเพณีรายการนี้กลับมาปัดฝุ่นกันอีกครั้งจัดการแข่งขันและการทำรักบี้ประเพณีกาชาดไทยนั้นจัดเพื่อการกุศลนะครับเริ่มต้นครั้งแรกในปี 2501 หรือว่า 2501 นะครับชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระบรมราชินีนาถแล้วก็นำรายได้เข้าไปถวายเป็นพระราชกุศลองค์สภานายิกาสภากาชาดหรือว่าบางปีก็มอบให้กับคนพิการไทยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับการแข่งขันรักบี้กาชาดห่างหายไปตามยุคสมัยตามสถานการณ์บ้านเมืองตามความนิยมที่ลดน้อยถอยลงไปแต่ว่าปีนี้กลับมาอีกครั้งครับในรอบ 15 ปีและก็ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพนั่นเองนะครับ
ครับ